อ่ะก็สวัสดีชาว YouTube คนดูทุกคนด้วยนะครับผมมาวันนี้ก็ตามสัญญาอีกนะทุกคนก็ขอกันเข้ามาเยอะบอกว่าอยากให้พี่แจกมอดกระบะซิ่งกระบะคอกวันนี้ก็มาแล้วครับผมนี่เป็น รถกระบะคอกนะทุกคนนะก็ได้แจกตามสัญญาด้วยแหละว่าจะแจกตอน 6,400 ซับก็คือแบบมาไวมากโดยไม่ได้ตั้งตัวนะทุกคนนะ <laughs> ก็เลยแบบอ่ะก็เดี๋ยวมาแจกให้แบบว่าทยอยแจกให้ละกันนี่ก็เป็นกระบะซิ่งเป็นISUZU แปลงหน้า MU-X นะทุกคนนี่ก็คือแบบเป็นสีน้ำเงินโอเคผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้าน้องบูตั้งชื่อว่าน้องบูแล้วกัน <laughs> ก็ดูฝากระโปรงคาร์บอนด้วยนี่โอ้โหโคตรแจ่มทุกคนโอเคผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้ากระบะซิ่งคันนี้ไปขนฟางนะทุกคนนะก็ กำลังจะเอารถไถไปขนฟางนั่นแหละก็คือตรงที่ได้ไปเกี่ยวข้าวใครไม่ได้ดูคลิปเกี่ยวข้าวก็ไปดูได้ตรงคลิปไอ้แตกลากพ่วงนั่นแหละ <laughs> ก็คลิปนั้นแหละก็เราจะไปอัดฟางแปลงนั้นนะครับผมไป เดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวผมไปเอารถไถคันนี้ไปอัดฟางนะทุกคนนะเห็นไหม <laughs> ไปผมเดี๋ยวเราจะเอารถไถคันนี้ไปอัดฟางก่อนนะทุกคนนะไปผมเดี๋ยวเราค่อยเอารถกระบะตามไปทีหลังเนาะ นี่ก็รถไถคันนี้เป็นคูโบต้านะทุกคนนะนี่คันนี้ก็รถแจกเหมือนกันนี่ มีแต่ไหมครับเนี่ย โอ้โหเสียงแต่โคตรน่ารัก <laughs> อ่ะไปครับผมนี่อันนี้ก็เป็นเครื่องอัดฟางทุกคนเห็นไหมสีฟ้าๆ <laughs> ได้เครื่องอัดฟางตัวใหม่มานะทุกคนนะก็เป็นแบบเอาคล้ายๆของไทย ไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปอัดฟางกันก่อนเลยละกัน เดี๋ยวเราไปอัดฟางรอรถกระบะนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราแบบว่ารอให้กระบะไปคนทีเดียวเลย เอ้าดินกองนี้ยังไม่ได้ทำถนนเลย <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตไถแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวผมเกลี่ยดินให้มันเรียบก่อน โอ้โห <laughs> แรงเกินลูกพี่ โอ้เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปถอดพ่วงแล้วว่ะ <laughs> ต้องถอดไอ้นี้ออกก่อนนะดูดียกล้อเลย <laughs> โอ้โหแรงเกิน อ่ะโอเคก็ถอดไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่ถอดแล้วมันจะไถมันจะดันดินไม่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดไว้ก่อนละกัน นี่เดี๋ยวผมทำถนนก่อนเดี๋ยวรถกระบะมาไม่ได้ <laughs> ทำทางก่อนทุกคน โอ้โห ดันไปเลยครับผม นี่ดัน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 ให้เรียบพอนะทุกคนนะไม่ต้องดันเยอะมาก นี่ตอนไหนมันจะเรียบให้วะเนี่ย <laughs> ก็เลยแบบขับยากนิดนึง โอ้ก้อนหินก้อนหิน โอ้ว่าอยู่ทำไมดันไม่เข้ามันเป็นก้อนหิน <laughs> เฮ้ยใกล้เรียบแล้วทุกคนเดี๋ยวดันอีกสักนิดนึงละกัน โอเคน่าจะได้อยู่นะทุกคนนะโอเคแค่นี้พอเดี๋ยวผมไปต่อพ่วงก่อน นี่เดี๋ยวต่อก่อนนะผม ต่อเพลาแล้วก็ต่อสายไฟนะทุกคนนะ ไปเลยครับเอาทำไมมันดันให้อีกวะ <laughs> โอ้เดี๋ยวโอ้สงสัยมันหนักเกินนะทุกคน สงสัยเครื่องมันหนักเกิน ดูดีเลี้ยวโคตรยากเลย <laughs> โอ้เดี๋ยว <laughs> เข้าป่าอีกแล้ว นี่โอเคผม ไปเลยไปเลยรู้สึกว่าเครื่องอัดฟางนี่ใหญ่ๆจะใหญ่เท่าๆตัวรถเลยนะทุกคนนะ <laughs> ไปเลยครับผม นี่ตรงไปนี่ก็เป็นทางไปนาของเราก็แบบเป็นทางลาดยางอย่างดีเลยทุกคน <laughs> โอ้โหดูดิ คูโบต้าคันนี้มันหล่อจริงนะทุกคนนะ น่าจะตัว39แรงนะคันนี้ นี่เราจะนี่เลยเนี่ยเราจะอัดแปลงนี้ครับผม เดี๋ยว เลี้ยวยากเลี้ยวยากโอ้โหลงทางนี้อีกแล้วนะทุกคนนะเป็นทางปราบเซียนเลยครับผมทางนี้ นี่ต้องลงแบบเบาๆลงช้าๆเพราะว่ามันชันมาก <laughs> นี่ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันกดตัวไหนบ้างวะเนี่ยกดตัว X แล้วก็ตัว V อ๋อตัว V เอาตัวเอาปากลงนี่เห็นไหมโอเคลงแล้ว โอเคครับผมนี่ไปเดี๋ยวเราอัดไปเลยครับผม นี่ ดูดิดูเครื่องดิ เหมือนเครื่องของไทยประเทศไทยมากนะทุกคนนะ โอ้ดูก้อนฟางมาแล้วนี่ ก้อนฟางหล่นโคตรไวนะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเร่งเวลานะทุกคนนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะจอดรถคูปต้าไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเราอัดฟางเสร็จแล้ว <laughs> ก็เหลือฝั่งนู้นนิดเดียวไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไฟมาจุดทิ้งเลย <laughs> เดี๋ยวดับเครื่องไว้นี่เดี๋ยวจอดไว้ใต้ร่มไม้นะทุกคนนะก็เครื่องร้อนพักเครื่องก่อน นะเดี๋ยวผมจะไปเอารถกระบะมานะทุกคนนะนี่โอเคครับผมมาแล้วรถกระบะของเรา ไปผมสตาร์ทเครื่องเลย โอ้โห เสียงเครื่องเนี่ยเปลี่ยนท่อมาด้วยนะทุกคนไป เลยครับผม เราไปเอาฟางกันเลยครับผมนี่ โอ้โหมีแต่ไหมเนี่ย โอ้โหเสียงแต่โคตรเท่ <laughs> ไปเลยครับไปเลยครับ มุ่งตรงสู่ทุ่งนาของเรานะทุกคน ดูว่ามันจะผ่านทางที่เราทำใหม่ได้ไหม <laughs> เพราะว่ากลัวมันไปติดมากเลยทุกคน โอ้เบาๆเบาๆลูกพี่เบาๆ <laughs> นี่ รถไถเล็กนะมันเลยดันไม่ค่อยได้เนียบเท่าไหร่ทุกคน นี่ไปเลยครับผม ทุกคนฟางก้อนกันวันนี้ โอ้โหอย่างหล่อมุมเนี่ยดูดิ รถไถนะทุกคนนะ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายมือตัวนี้เลยครับผม นี่โอ้โหรถกระบะเราจะลงได้ไหมเนี่ย โอ้โหต้องลงแบบช้าๆนะทุกคนนะเดี๋ยวลองลงดูก่อน จะลงได้ไหมเนาะนี่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหหน้าขูดนิดนึงนะทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวเราเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปเอา เดี๋ยวเปิดท้ายไว้เดี๋ยวผมจะขับไปเอาฟางเลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยวขับไปแล้วก็ยกขึ้นเอานะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะทำการยกดีกว่า เอาไหนวะก้อนฟางอยู่ไหนวะอ๋อตรงนี้ <laughs> ปั๊บ รู้สึกว่าจะเป็นฟางก้อนเล็กนะทุกคนนะเพราะว่าเครื่องอัดมันเครื่องเล็ก ครับ โอ้เดี๋ยว <laughs> ไม่เป็นไรวะ นี่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆ โอเคครับผมก็ตอนนี้ได้ทำการขึ้นฟางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ก็ใช้เวลานานแต่ผมก็รีคลิปให้ดูเอาไม่ใช่เดี๋ยวแต่ผมก็เร่งคลิปให้ดู <laughs> ก็ตอนนี้ก็ใส่สายรัดเรียบร้อยแล้วทุกคนนะดูดิโอ้โหดู เห็นไหม ฟางแบบอัดมาเต็มนะทุกคน <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นทางโอ้โหทางปราบเซียนนี่นะทุกคนนะ <laughs> จะขึ้นไหวไหมเนาะรอบนี้เดี๋ยวผมจะเอาท้ายขึ้นเลยละกันทุกคน ปั๊บนี่ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นดูนะทุกคนนะว่าจะขึ้นไหวไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน <laughs> รอบที่แล้วรถไถ ขนรถไถลากพ่วงข้าวไม่ขึ้นโอ้โหดูรถกระบะคันนี้จะขึ้นไหมไปโอเคครับผมนาทีระทึก <laughs> วินาทีที่ยิ่งใหญ่มาขึ้นไหมทีนี้ โอ้โห ขึ้นนะทุกคนนะ แรงจัดเลยทุกคนดูดิ <laughs> โอ้โหโคตรแรงเลยโอ้โหขึ้นรอบเดียวได้นะทุกคน โอ้โหโคตรแรงISUZUคันนี้ ไม่เสียชื่อจริงๆ <laughs> นี่ ไปผมเดี๋ยวเราจะเอาฟางกลับบ้านกัน โหดูคนมาแบกมาเต็มนะทุกคนนะ <laughs> ไปครับผม เราจะกลับบ้านกันเลยละกัน โอ้โห เดี๋ยวผมจะเอารถไปจอดที่วัดแล้วกันนะทุกคน <laughs> ไม่ได้กลับบ้านหรอกเดี๋ยวเอาไปวัดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไปดูที่ก่อนเผื่อคลิปหน้าได้มีการถมที่ ไม่ใช่ถมที่ไป ขนทรายเข้าวัดทำบุญ <laughs> ไปครับผมโอ้โหวัดอยู่ข้างหน้าเลย นี่โอเคผมถึงวัดเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแล้วกันนะทุกคน วัดตรงนี้เราจะถมเอ้ยไม่ใช่เราจะเอาทรายมา บริจาควัดตรงไหนวะโอ้โหตรงที่บ้านก็มีนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวเอาเป็นข้างๆโบสถ์แล้วกันตรงนี้ โอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะก็มาแจกตามสัญญาก็เป็นเจ้าบูคันนี้เลยเดี๋ยวในคลิปหน้าจะมาแจกรถนะเดี๋ยวอาจจะมาแจกรถตัดอ้อยแต่งก็รอชมกันนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ